สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ GURUAEW หน้าเป๊ะชีวิตก็ปังได้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับกันแดดกันนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศบ้านเราร้อนมากถึงร้อนมากที่สุด เอาจริงๆแล้วนะคะ บ้านเราไม่มีฤดูไหนที่ไม่ร้อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วกันแดดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นอะไรที่จะใช้เฉพาะหน้าร้อน มันเป็นเรื่องของ สามร้อยหกสิบห้า วันค่ะ เพราะเราต้องเจอแดด ยู วี ทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ วันนี้ถ้าหากว่าเราจะลงทุนกับสกินแคร์ดีๆสักตัวเนี่ย ตัวแรกที่อิ๋วจะแนะนำเลยก็คือกันแดดนะคะ อย่าเพิ่งไปตัวอื่นถ้าคุณยังไม่ได้ใช้กันแดด มันเหมือนเท่ากับว่าเอาล้านมาคูณศูนย์นะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ วันนี้อิ๋วมีกันแดดรุ่นเด็ดรุ่นดังตัวปังตัวโปรดของ Giffarine มาฝากถึง สาม รุ่นด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับตัวแรกนะคะ อิ๋วแนะนำตัวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ Giffarine Multi Protective Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 นะคะ ตัวนี้มีถึง สี่ บวกด้วยกันนะคะสำหรับกันแดดตัวนี้นะคะ เนื้อเขานั้นจะเป็นเนื้อน้ำนมค่ะ บางเบาซึมซาบเร็วเป็นเนื้อโลชั่นนะคะ เวลาก่อนใช้เราเขย่าแบบนี้เขาจะมีลูกแก้วอยู่ด้านในนะคะ ถือว่าเป็นกันแดดที่ครบเครื่องมากๆค่ะตัวนี้สามารถเป็น Make Up Base ไปในตัวด้วยนะคะ เวลาเราทาไปที่ผิว เขาจะช่วยปรับความสว่างให้ผิวของเราเนี่ยสว่างขึ้นอีกหนึ่งระดับด้วยนะคะ ช่วยป้องกันรังสี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ด้วยค่ะ รวมทั้งรังสีที่มาจากหลอดไฟ หน้าจอมือถือ หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ตัวนี้มีความพิเศษมากกว่านั้นค่ะ เขาช่วยป้องกันฝุ่นและมลภาวะนะคะ รวมทั้งรังสีที่มาจากความร้อนต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกันแดดที่เหมาะกับผิวคนที่แบบระคายเคืองได้ง่าย มีแนวโน้มจะแพ้ได้ง่าย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ เขาไม่ใส่สารวัตถุกันเสียหรือว่าพาราเบนนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ใครที่จะไปทะเลแล้วต้องการหากันแดดที่ปกป้องผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งเกาะผิวของเราได้แน่นระหว่างที่เราลงไปว่ายน้ำนะคะ ใช้กันแดดตัวนี้ได้เลยนะคะ สามารถทาแล้วลงไปว่ายน้ำไม่หลุดแน่นอนนะคะ เพราะเขาเคลมว่าปกป้องแสงแดดได้ด้วย แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ เหมาะมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาฝ้า ตัวฝ้าเนี่ยเวลาเราออกแดดมากๆเนี่ยฝ้ามันจะเข้มขึ้น ถ้าเราใช้กันแดดไม่มีคุณภาพ แต่ถ้าเราทาตัวนี้นะคะ ด้วยความที่มันปกป้องได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เกาะแน่นเวลาเราเจอเหงื่อ ก็ไม่หลุดเนี่ย ฝ้าของเราก็จะจางลงด้วยนะคะ แล้วก็คนที่แพ้กันแดดนะคะ ไม่ว่าใช้กันแดดอะไรก็แพ้แสบตานะคะ รับรองว่าเจอกันแดดเจ้าขวดสีเหลืองนี้แล้วนะคะ จะต้องชอบแน่นอนค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ใครที่เข้าครัวบ่อยๆเนาะ อย่างเช่นแม่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ทำกับข้าวแล้วเจอรังสีความร้อนจากเตาหรือนะคะ ความร้อนอะไรต่างๆที่ที่มาปะทะที่ผิวหรือคนที่ขับรถนานๆนะคะ รังสีความร้อนเหล่านั้นนะคะ มาช่วยกระตุ้นเม็ดสีเมลานินให้เข้มขึ้น เกิดฝ้ากระได้ง่ายด้วยนะคะ กันแดดตัวนี้ก็สามารถป้องกันรังสีจากความร้อนได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าครอบคลุมมากๆเลยนะคะ และสำหรับตัวที่สองนะคะ ที่อิ๋วจะแนะนำนะคะ เป็นกันแดดรุ่นที่อิ๋ว love มากๆ แล้วก็ชอบแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ตัวนี้มากๆ ด้วยความที่แบบว่าเป็นตัว love ตัวรักเนาะ นั่นก็คือ Giffarine Edelweiss Whitening Protective Day เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ พี เอ บวกบวกบวกตัวนี้นั่นเองค่ะ หลอดเขาจะเป็นหลอดจิ๋วแบบนี้นะคะ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ หลอดเขาจะเป็นทรงยาวแบบนี้นะคะ พวกเราจะเรียกกันว่ากันแดดหลอดจรวด <laughs> โอเคนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เนื้อกันแดดซึมซาบเร็วมากๆค่ะ เป็นเนื้อบางเบาที่เวลาเราทาเข้าไปแล้วนะคะ มันคล้ายๆแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็ซึมเข้าไปในผิวเลย ความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ เขามีสารสกัดบำรุงผิวจากดอกเอเดลไวส์นะคะ แล้วก็ Alpinia White นะคะ เจ้าสองตัวนี้ช่วยปกป้องผิวจากพวกมลภาวะนะคะ เขามีผลวิจัยว่าดอกเอเดลไวส์เนี่ยนะคะ เขาทนหนาวได้ดีมากๆ ทนความร้อนได้ดีดีมากๆนะคะ เขาเลยนำเจ้าดอกเอเดลไวส์เนี่ยมาสกัดเป็นสารสำคัญลงไปในเครื่องสำอางนะคะ นั่นก็จะช่วยปกป้องผิวของเรานะคะ แล้ว Alpinia White เนี่ยก็จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะ ด้วยความพิเศษของเขาที่มีตัวทั้งบำรุงได้ด้วย กันแดดได้ด้วย เนื้อบางเบาด้วย จึงทำให้กันแดดรุ่นนี้เป็นที่นิยมมากๆค่ะ อิวแนะนำเลยนะคะ เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับคนที่มีแนวโน้มเป็นสิวได้ง่ายค่ะ เพราะว่าคนเป็นสิวเขาจะไม่ชอบอะไรที่เนื้อมันหนัก เนื้อเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยไม่ก่อกวน เวลาเราแต่งหน้าเนี่ยจะไม่ไปรบกวนสีผิวหรือทำให้สีการแต่งหน้าของเราเพี้ยนด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยแบบกลัวอุดตันไม่ชอบเนื้อหนักไม่ชอบแบบว่าอะไรที่มันไม่สบายผิวคือรุ่นเนี้ยเหมาะมากๆเลยค่ะเพราะเกลี่ยไปแล้วเนี่ยทาไปแล้วจะซึมเข้าผิวทันทีเลยแล้วสำหรับรุ่นนี้มีความพิเศษตรงที่ว่านะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ผิวเป็นสิวง่ายใช้ได้ผิวผู้ชายนะคะที่ไม่ชอบอะไรเหนอะหนะนะคะไม่ชอบทาครีมไม่ชอบอะไรเลยแต่ชอบออกแดดนะคะอิ๋วแนะนำว่าลองใช้กันแดดรุ่นนี้ดูจะรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลยจริงๆค่ะ มาพูดถึงกันแดดตัวที่สามที่อิ๋วจะแนะนำนะคะนั่นก็คือ Giffarine Gamarat Beauté ยู วี Defy Revitalizing Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะตัวนี้นี่เองนะคะ ค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเนื้อครีมนะคะ แต่รู้ไหมคะว่าเป็นเนื้อครีมที่เนื้อบางเบามาก ซึมซาบเร็วนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ รุ่นนี้นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ พี เอ สามบวก ซึ่งถือได้ว่าเป็นค่ามาตรฐานที่เราควรจะใช้กันแดดนะคะ แล้วตัวนี้นะคะมันยังมีตัวที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะคะ สารสกัดจากแพลงก์ตอนทะเล วิตามิน อี และวิตามิน บี ห้า นะคะ เหล่านี้นะคะจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นนะคะในระหว่างวันด้วย อยู่ว่าตัวเนี้ยเหมาะกับสาวออฟฟิศมากๆ ที่เวลาเราทำงานในห้องแอร์เนี่ยช่วงเวลาระหว่างวันเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าผิวเราเนี่ยแห้งมีการระเหยของน้ำจากผิว และที่สำคัญเนี่ยผิวเรายังปะทะกับ ยู วี ยู วี ที่เกิดจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ หน้าจอมือถือทุกๆวัน เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานออฟฟิศจะไม่มีทางรู้เลยว่าฝ้ากระของเราอะเข้มขึ้นโดยไม่รู้ตัวมารู้อีกทีคือเป็นฝ้าแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้จึงเหมาะกับสาวออฟฟิศมากๆนะคะ เหมาะสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวแห้งค่ะ ใครที่กำลังหากันแดดดีๆ แล้วทาไปแล้วบำรุงผิวไปด้วยนะคะ เรียกว่าทั้งกันแดดทั้งบำรุงเป็น ทู in วัน อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือกันแดดตัวเด็ดตัวปังของ Giffarine นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะใช้กันแดดแล้วได้ผลดีนะคะ อิ๋วมีทริคฝากไว้สองข้อนะคะ สองข้อนี้จะทำให้เราทากันแดดแล้วได้ผลมีประสิทธิภาพที่เห็นผลอย่างรวดเร็วนะคะ ข้อแรกนะคะ จะต้องทาในปริมาณที่เหมาะสมนั่นก็คือเท่ากับเหรียญห้าบาทนะคะ ใช้ทริคนี้ได้ผลแน่นอนนะคะ ให้ทาที่ผิวแล้วก็เกลี่ยจนเนื้อกันแดดซึมเข้าสู่ผิวให้หมดแล้วค่อยลงเมคอัพนะคะ ข้อที่สอง เมื่อเราทากันแดดแล้วนะคะ ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนะคะ นั่นก็คือช่วงเวลาล้างหน้าค่ะ คือเวลาเราเลือกกันแดดเราจะเลือกกันน้ำกันเหงื่อโดยส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ แต่เวลาล้างหน้าเนี่ยเราจะมักลืมว่าจะต้องเช็ดเอาสารป้องกันแสงแดดที่ติดบนผิวหน้าเราออกให้หมดด้วยนะคะ ถ้าออกไม่หมดจะก่อเกิดทำให้ผิวหมองคล้ำและบางคนนะคะ อาจจะทำให้เกิดการอุดตันได้ด้วยนะคะ นี่ก็คือเป็นที่มาของผิวแห้งกร้านนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนำทริคสองข้อของอิ๋วไปใช้นะคะ ทาในปริมาณที่เหมาะสมและทำความสะอาดครีมกันแดดออกให้หมดจดนะคะ เท่านี้นะคะ ก็ทำให้เรามีผิวหน้าที่สวยใสและแข็งแรงไม่เป็นฝ้าเป็นกระแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อิ๋วก็ขอฝากกันแดดทั้งสามรุ่นไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อิ๋วด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ช่วยแชร์ให้อิ๋วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ